I hope that I can turn back the time to make it all alright, all alright for us. I promise to build a new world for us two, with you in the middle.
สวัสดีทุกคนเลยนะครับ วันนี้ก็พบกับรายการ Talking ที วี เช่นเคย และนี่ผมจะมาจัดสิบอันดับเกมมือถือมาใหม่ประจำปี สองพันสิบเก้า กันนะครับ ซึ่งต้องบอกเลยนะครับว่าแต่ละเกมเนี่ยน่าสนใจและก็น่าโหลดมาเล่นมากเลยนะครับ โอเค แล้วถ้าพร้อมแล้วเราก็ไปดูกันเลยดีกว่าครับว่ามีเกมอะไรกันบ้าง อันดับที่สิบ เกมนี้มีชื่อว่า Mortal Kombat เกมนี้ก็เป็นหนึ่งเกมต่อสู้มาใหม่ที่ผมอยากแนะนำให้คุณโหลดมาเล่นมากๆเกมนึงเลยนะครับ เพราะว่าเกมนี้เป็นเกมที่สามารถตอบโจทย์คุณได้แน่นอนนะครับ ซึ่งภายในเกมนี้คุณก็ยังสามารถเลือกใช้ตัวละครได้มากมายเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัวละครผู้หญิงหรือว่าตัวละครผู้ชายต่างๆนะครับ และแต่ละตัวละครมันก็จะมี skill และก็จุดเด่นที่ต่างกันไปนะครับ และนอกจากนั้นภายในเกมนี้คุณก็ยังสามารถเลือกเล่นได้หลากหลายโหมดเลยนะครับ แต่ถ้าพูดถึงเรื่องกราฟิกหรือว่าลูกเล่นต่างๆภายในเกมนี้มันก็อาจจะสู้เวอร์ชัน พี ซี ไม่ได้นะครับ แต่มันก็ยังพอเล่นได้อยู่นะครับ และสำหรับใครที่ชอบเกมต่อสู้ที่เล่นสนุกภาพสวยแบบนี้ก็ไม่ควรพลาดกันเลยนะครับกับ Mortal Kombat อันดับที่เก้า เกมนี้มีชื่อว่า Mad GunZ เกมนี้ก็เป็นหนึ่งเกมยิงปืนที่กินความจำน้อยมากๆเกมนึงเลยนะครับ ซึ่งภายในเกมนี้คุณก็ยังสามารถเลือกเล่นได้หลากหลายโหมดเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นโหมด Battle Royale หรือว่าโหมดแบบธรรมดาอะไรแบบนี้นะครับ และส่วนด้านอาวุธปืนต่างๆภายในเกมนี้ก็มีคนได้เลือกใช้กันมากมายเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นปืนพกปืนกลปืน sniper หรือว่าปืน อาร์ พี จี ต่างๆอะไรแบบนี้นะครับ และสิ่งที่ผมชอบเป็นพิเศษภายในเกมนี้ก็คือ คุณสามารถเล่นกับเพื่อนได้อีกด้วยนะครับ เรียกได้ว่าเกมนี้เป็นหนึ่งเกมยิงปืนที่ค่อนข้างครบเครื่องมากๆเกมหนึ่งเลยนะครับ และสำหรับใครที่ชอบเกมยิงปืนที่เล่นสนุกเล่นเพลินแบบนี้ก็ไม่ควรพลาดกันเลยนะครับกับ Mad GunZ อันดับที่แปด เกมนี้มีชื่อว่า Hero Mission เกมนี้ก็เป็นหนึ่งเกมยิงปืนที่มีความคล้ายกับเกม โอ ซะมากๆเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของตัวละครระบบการเล่นหรือว่าอะไรต่างภายในเกมนี้นะครับ แต่มันก็อาจจะไม่ได้ดูคล้ายกันไปซะทุกอย่างนะครับ ซึ่งภายในเกมนี้คุณก็ยังสามารถเลือกใช้ตัวละครได้มากมายเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัวละครผู้หญิงหรือว่าตัวละครผู้ชายอะไรแบบนี้นะครับ และแต่ละตัวละครมันก็จะมีจุดเด่นและก็ skill ที่ต่างกันไปนะครับ เช่นบางตัวก็จะเป็นสายแทงหรือว่าสาย carry อะไรแบบนี้นะครับ และส่วนด้านภาพและกราฟิกภายในเกมนี้ก็เรียกได้ว่าทำออกมาได้สวยพอสมควรเลยนะครับ และสำหรับใครที่ชอบเกมยิงปืนที่เล่นสนุกภาพสวยแบบนี้ก็ไม่ควรพลาดกันเลยนะครับกับ Hero Mission อันดับที่เจ็ด เกมนี้มีชื่อว่า Alien Blackout เกมนี้ก็จะเป็นเกมแบบแนว Horror สยองขวัญอะไรแบบนี้นะครับ ซึ่งภายในเกมนี้คุณก็จะต้องคอยจับตาดูเหตุการณ์ต่างๆผ่านกล้องวงจรปิดอะไรแบบนี้นะครับ เช่นเหตุการณ์เอเลี่ยนไล่ฆ่าคนเอเลี่ยนบุกหรือว่าเหตุการณ์คนวิ่งหนีเอเลี่ยนอะไรแบบนี้นะครับ เรียกได้ว่าแต่ละเหตุการณ์เนี่ยทำให้เรารู้สึกกลัวอะไรก็รู้สึกลุ้นระทึกมากๆเลยนะครับ และสำหรับใครที่ชอบเกมแนว Horror ที่เล่นสนุกภาพสวยแบบนี้ก็ไม่ควรพลาดกันเลยนะครับกับ Alien Blackout อันดับที่ หก เกมนี้มีชื่อว่า Forged Fantasy เกมนี้ก็จะเป็นเกมแบบแนว Action อาร์ พี จี Fantasy อะไรแบบนี้นะครับ ซึ่งการเล่นของเกมนี้ก็จะคล้ายกับเกมแนว Action อาร์ พี จี ทั่วๆไปเลยนะครับ เพียงแค่คุณกำจัดศัตรูอะไรก็บุกตะลุยฝ่าด่านไปเรื่อยแค่นั้นเองนะครับ และส่วนด้านตัวละครต่างๆ ภายในเกมนี้ก็มีคนที่เลือกใช้กันมากมายเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัวละครผู้หญิงหรือว่าตัวละครผู้ชายอะไรแบบนี้นะครับ และแต่ละตัวละครมันก็จะมี skill อะไรก็จุดเด่นที่ต่างกันไปนะครับ ซึ่งคุณก็จะต้องเลือกใช้ให้ดีนะครับ และสำหรับใครที่ชอบเกมแนว Action อาร์ พี จี ที่เล่นสนุกภาพสวยแบบนี้ก็ไม่ควรพลาดกันเลยนะครับกับ Forged Fantasy อันดับที่ ห้า เกมนี้มีชื่อว่า Tony Hawk's Skate เกมนี้ก็เป็นหนึ่งเกมสเก็ตบอร์ดที่ทำออกมาได้สมจริงมากๆเกมหนึ่งเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของท่าทางหรือว่าการใช้ท่าต่างๆอะไรแบบนี้นะครับ และนอกจากนั้นภายในเกมนี้คุณก็ยังสามารถเลือกใช้สเก็ตบอร์ดได้มากมายเลยนะครับ และส่วนด้านด่านภายในเกมนี้ก็มีให้คุณได้เลือกเล่นกันมากมายด้วยเช่นกันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นด่านสระน้ำหรือว่าด่านค่ายทหารอะไรแบบนี้นะครับเรียกได้ว่าเกมนี้เป็นอีกเกมที่สุดยอดมากๆเกมหนึ่งเลยนะครับ และสำหรับใครที่ชอบเกมสเก็ตบอร์ดที่เล่นสนุกภาพสวยแบบนี้ก็ไม่ควรพลาดกันเลยนะครับกับ Tony Hawk's Skate อันดับที่ สี่ เกมนี้มีชื่อว่า Zombeast เกมนี้ก็เป็นหนึ่งเกมที่มีความคล้ายกับเกม Into the Dead มากๆเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของบรรยากาศต่างๆภายในเกมอะไรแบบนี้นะครับ แต่มันก็อาจจะไม่ได้ดูคล้ายกันไปซะทุกอย่างนะครับ ซึ่งภายในเกมนี้คุณก็จะต้องบุกตะลุยฝ่าด่านไปเรื่อยอะไรแบบนี้นะครับ และในระหว่างทางภายในเกมนี้คุณก็จะได้เจอกับเหล่าซอมบี้มากมายเลยนะครับ ซึ่งคุณก็จะต้องฝ่าฟันมันไปให้ได้นะครับเรียกได้ว่าเกมนี้เป็นหนึ่งเกมที่สุดยอดมากๆเกมหนึ่งเลยนะครับ และสำหรับใครที่ชอบเกมซอมบี้ที่เล่นสนุกภาพสวยแบบนี้ก็ไม่ควรพลาดกันเลยนะครับกับ Zombeast อันดับที่ สาม เกมนี้มีชื่อว่า Sport Racing เกมนี้ก็เป็นอีกเกมรถแข่งมาใหม่ที่น่าสนใจมากๆเกมหนึ่งเลยนะครับ เพราะว่าภาพและกราฟิกของเกมนี้มันดูสวยมากเลยนะครับ ซึ่งภายในเกมนี้คุณก็ยังสามารถเลือกซื้อเลือกใช้รถได้มากมายเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นรถแบบธรรมดาหรือว่ารถแบบเจ๋งๆอะไรแบบนี้นะครับ และส่วนด้านสภาพอากาศต่างๆ ภายในเกมนี้ก็ถือว่าทำออกมาได้ค่อนข้างสมจริงมากๆเลยนะครับเรียกได้ว่าเกมนี้เป็นอีกเกมรถแข่งที่คุณควรโหลดมาเล่นอีกเกมหนึ่งเลยนะครับ และสำหรับใครที่ชอบเกมรถแข่งที่เล่นสนุกภาพสวยแบบนี้ก็ไม่ควรพลาดกันเลยนะครับกับ Sport Racing อันดับที่ สอง เกมนี้มีชื่อว่า The Whisperer หรือว่าแปลไทยก็คือเสียงกระซิบนี่เองนะครับ ซึ่งเกมนี้ก็จะเป็นเกมแบบแนว horror สยองขวัญอะไรแบบนี้นะครับ ซึ่งภายในเกมนี้คุณก็จะต้องบุกตะลุยฝ่าด่านไปเรื่อยอะไรแบบนี้นะครับ และในระหว่างทางภายในเกมนี้คุณก็จะได้เจอกับพวกอุปสรรคอะไรก็พวกผีต่างๆอะไรแบบนี้นะครับ ซึ่งคุณก็จะต้องฝ่าฟันมันไปได้นะครับ และส่วนด้านภาพและกราฟิกภายในเกมนี้ก็เรียกได้ว่าทำออกมาได้สวยมากเลยนะครับ และสำหรับใครที่ชอบเกมแนว horror ที่เล่นสนุกภาพสวยแบบนี้ก็ไม่ควรพลาดกันเลยนะครับกับ The Whisperer และแล้วก็มาถึง อันดับที่หนึ่งเกมนี้มีชื่อว่า Day of Decay เกมนี้ก็เป็นหนึ่งเกมเอาชีวิตรอดมาใหม่ที่น่าสนใจมากๆเลยนะครับ ซึ่งการเล่นของเกมนี้ก็ไม่ได้มีอะไรมากเลยนะครับ เพียงแค่คุณเอาชีวิตรอดตัดไม้สร้างบ้านล่าสัตว์หาอาหารอะไรก็เอาชีวิตรอดจากสัตว์ประหลาดต่างๆแค่นั้นเองนะครับ และนอกจากนั้นภายในเกมนี้คุณก็ยังสามารถทำอะไรได้หลายอย่างเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นขี่รถหรือว่าขี่หุ่นยนต์อะไรแบบนี้นะครับ ซึ่งต้องบอกเลยนะครับว่าเกมนี้เป็นหนึ่งเกมเอาชีวิตรอดที่สุดยอดมากๆเกมหนึ่งเลยนะครับ และสำหรับใครที่ชอบเกมเอาชีวิตรอดที่เล่นสนุกเล่นเพลินแบบนี้ก็ไม่ควรพลาดกันเลยนะครับกับ Day of Decay
I have a dream, that's all I need. I'll make it happen with some work and belief. Know what I want, so I'll take it on. I've made mistakes, but mistakes make you strong. Let's break it down for a minute. I want the crown, I'm gon' get it. You hear me loud, man, I'm winning. Yeah, Charlie Sheen will be grinning. These ladies know that I'm sinning, and this is just the beginning. I'm closing in the ninth inning, there ain't no point in resisting. Living life like a dream, live it right, that's the thing. Every night, got a team, I've been tied to the scene. Out on stage, here I'm scream, okay, this a dream, and I pray as a team. One day, it'll be me. If I want it, then I get it. Head down, don't regret it. Push myself to the limit. If I play.